สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า นิมิตสั่งตาย วันนี้เรามีโปรดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์ม และทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูไม่สูญหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาณผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line สำหรับใครที่มีอยู่ก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ และหากบอกว่ามาจากช่อง MalagorMan ก็สามารถลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater บริการสตรีมมิ่งที่ดีที่สุด มาริแอนที่เพิ่งจะเสียสามีไปด้วยอุบัติเหตุอันน่าสลด เธอได้ย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในเมืองสกอตแลนด์ เพื่อหวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ จนกระทั่งเธอได้รับหน้าที่ให้รักษาเด็กชายลึกลับคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าแอนมานูเอล หรือแมนนี่ แมนนี่นั้นรักการวาดรูปเป็นชีวิตจิตใจ และปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอก จิตแพทย์สาวจึงพยายามเข้าหาและพูดคุย เพื่อทำความเข้าใจกับปัญหาที่เด็กกำลังเผชิญอยู่ทว่าเด็กชายกลับพูดจาแปลกๆ จนเธอเองไม่อาจเข้าใจได้ หลังเลิกงานวันนั้น เธอเลยแวะดื่มที่บาร์แห่งหนึ่ง นั่นจึงทำให้เธอได้เจอกับคีรีน ชายหนุ่มที่มีหน้าตาคล้ายกับสามีที่ตายไป เขากำลังนั่งคุยกับเลขานุการคนใหม่ของเธอ พอรู้ว่าถูกมอง เลขาของเธอก็เข้ามาทักทาย พร้อมกับแนะนำชมรมอ่านหนังสือที่เคเรนชอบไป ในระหว่างทางกลับบ้าน มาริเอนก็พบกับอุบัติเหตุโดยบังเอิญ ซึ่งเธอก็ไม่สามารถช่วยใครไว้ได้เลย เช้าวันต่อมา ณ ห้องทำงาน เธอก็เจอกับรูปวาดของแมนนี่ ซึ่งมันเป็นรูปวาดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืน นั่นจึงทำให้จิตแพทย์สาว ถามที่มาของรูปวาดกับแมนนี่ ซึ่งเด็กชายก็ได้พูดจาแปลกๆ เขาบอกกับเธอว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่เขาตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้นเอง แถมยังบอกอีกว่าถ้าไม่ใช่เพราะเขา มาริแอนก็คงไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ ก่อนจะบอกด้วยน้ำเสียงจริงจังว่ามีปืนอยู่ในลิ้นชักของเธอ ทว่ามาริแอนก็ไม่ได้ใส่ใจนัก หลังจากนั้นเธอก็ได้รายงานพฤติกรรมของเด็กชาย ซึ่งทุกคนก็ลงความเห็นกันว่าแมนนี่เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับมาริแอน เธอก็เลยถือโอกาสขอข้อมูลครอบครัวของแมนนี่ เพื่อใช้ในการรักษาเด็กชายต่อไป หลังเลิกงานวันนั้น จิตแพทย์สาวก็ได้ไปร่วมชมรมอ่านหนังสือที่เลขาแนะนำเมื่อหลายวันก่อน นั่นทำให้เธอได้เจอกับเคเรนอีกครั้ง และได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น เช้าวันต่อมา ณ ห้องทำงาน เธอก็ได้เปิดอ่านบันทึกการรักษาของแมนนี่จากจิตแพทย์คนก่อนๆ ซึ่งเขาก็ลงความเห็นกันว่า เด็กชายมีนิมิตล่วงรู้อนาคตทำให้มารีแอนรู้สึกแปลกใจ เนื่องจากจิตแพทย์ส่วนใหญ่ไม่เชื่อเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่พอเธอเปิดลิ้นชักก็กลับเจอปืนที่แมนนี่เคยบอกเมื่อวันก่อน นั่นจึงทำให้จิตแพทย์สาวรีบเข้ามาถามเลยว่า มีคนเข้ามาในห้องทำงานของเธอหรือเปล่า ซึ่งเลขาก็ยืนยันว่าไม่มีใครเข้าห้องทำงานของเธอเลย ต่อจากนั้นเธอก็ได้รับสายปริศนา ในสายนั้นได้บอกให้เธอฆ่าใครบางคน ก่อนที่คนคนนั้นจะฆ่าเธอ จากเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้น มาริแอนจึงมาที่ชมรมอ่านหนังสือ เพื่อเจอกับเครีน ชายหนุ่มที่เธอแอบชอบ นั่นทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปล่องเรือ และระบายเรื่องราวชีวิตให้กันและกันฟัง ซึ่งมาริแอนก็ได้เล่าเรื่องราวที่เธอได้สูญเสียสามีไปจากอุบัติเหตุ ในวันนั้นก็เป็นวันหยุดของเธอกับสามี ทั้งคู่ก็เลยเดินทางไปยังบ้านพักต่างอากาศ ทว่ารถเจ้ากรรมก็ดันมาเสียกลางทาง พวกเขาก็เลยขอติดรถคนลุงใจดีเข้าเมือง แต่ทว่าในตอนนั้นก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อรถที่พวกเขานั่งมาดันเกิดอุบัติเหตุ จนทำให้สามีของเธอเสียชีวิต หลังจากเครินได้ฟังเรื่องราวอันน่าสลด ชายหนุ่มก็เข้าใจความรู้สึกของมาริแอน และเขานั้นก็อยากให้เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่างมีความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน และพอมีเครินเข้ามา มันก็ทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมีความหมาย และมีกำลังใจกลับมาตั้งใจทำงานต่อ วันต่อมา เธอก็รายงานเรื่องสายปริศนากับที่ประชุม จนได้รู้ว่าปลายสายก็คืออัลเบิร์ตแม็กวินตัน จิตแพทย์คนเก่าที่ดูแลแมนนี่ และพอได้อ่านประวัติคร่าวๆของแมนนี่ก็พบว่าเด็กชายสูญเสียพ่อไปด้วยอุบัติเหตุ หลังจากนั้นแม่ก็ฆ่าตัวตายตาม ปัจจุบันเด็กชายอาศัยอยู่กับแม่บุญธรรมที่รับอุปการะ และปิดกั้นตัวเองด้วยการวาดรูป จิตแพทย์สาวจึงกลับมาดูรูปวาดของแมนนี่อีกครั้ง ซึ่งแต่ละรูปก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือแม้แต่การฆ่าตัวตาย โดยรูปวาดเหล่านั้นล้วนเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายเกิดขึ้นมาแล้ว และยังไม่เกิดขึ้นก็มี ซึ่งหนึ่งในรูปวาดก็พูดถึงการฆ่าตัวตายครั้งที่สอง และเมื่อได้พบกับแมนนี่ มาริแอนจึงทดสอบเด็กชาย ด้วยการโกหกว่าในลิ้นชักของเธอนั้น มันไม่ได้มีปืนอย่างที่เขาเคยบอก ซึ่งคำพูดนั้นก็เหมือนเป็นการท้าทาย เด็กชายที่ได้ฟังก็โมโหเป็นอย่างมาก เขาจึงพยายามวาดรูปขึ้นใหม่ และบอกกับมาริแอนว่ามันคือสิ่งที่เขาจะทำให้มันเกิดขึ้น โดยรูปวาดนั้นเป็นรูปวาดของคนกำลังจมน้ำ แถมผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นก็ยังชื่อว่าเครีน จากรูปวาดของแมนนี่ที่ผ่านมาทำให้จิตแพทย์สาวเริ่มแปลกใจ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เธอก็ไม่ปักใจเชื่อเลยทีเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานของเธอได้เล่าเรื่องราวของดร.อันเบิร์ตว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นจิตแพทย์ที่ดูแลแมนนี่ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็หมกมุ่นอยู่แต่ห้องสมุด ศึกษาเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ จนทำให้เขานั้นกลายเป็นบ้า ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็จุดไฟเผาตัวเอง บนดาดฟ้าของตึก แต่ก็โชคดีที่ตอนนั้นเขาไม่ตาย และก็ถูกนำมารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของดร.อันเบิร์ต มาริแอนก็เริ่มศึกษาอย่างจริงจังว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนนี่นั้น มันเป็นความจริงหรือเปล่า จนในที่สุด เธอก็ได้พบกับโน้ตหนังสือเล่มหนึ่ง ที่บ่งบอกว่าเอ็มมานูเอลแปลว่าพระเจ้า นั่นทำให้จิตแพทย์สาว เริ่มสับสนและเป็นกังวล จนต้องไปหาแม่เลี้ยงของแมนนี่ที่บ้าน เพราะเธอนั้นเชื่อว่าคนที่เอาปืนไปไว้ในลิ้นชักเป็นแม่ของแมนนี่ หลังจากที่แมนนี่รู้ว่าจิตแพทย์สาวโกหกเรื่องปืน เด็กชายเลยไม่ให้เธอดูรูปวาดที่เขาวาดอีกเลย และจากหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้มาริแอนรู้สึกว่าเด็กชายลึกลับคนนี้รู้เรื่องราวของเธอมากเกินไป เธอจึงเริ่มเป็นกังวลกับรูปวาดที่แฟนของเธอจมน้ำ แต่แมนนี่กลับบอกเพียงว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน จิตแพทย์สาวที่ได้ฟัง มันก็ทำให้เธอควบคุมสติตัวเองไว้ไม่ได้ จนเผลอตะคอกใส่เด็กชาย เพราะเริ่มกลัวกับสิ่งที่เขาวาด มาริแอนจึงรีบโทรเตือนเครีน แต่ก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้เลย นั่นจึงทำให้เธอตัดสินใจไปหาดร.อันเบิร์ตเพื่อแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้น แต่พอไปถึงเธอก็ได้รู้ว่ามันไร้ประโยชน์เปล่าๆ เพราะที่เขาต้องกลายมาเป็นคนบ้า ก็เพราะเด็กเปรตคนนั้น ทางเดียวที่จะจบเรื่องราวนี้ได้ ต้องฆ่าแมนนี่ หรือไม่ก็ฆ่าตัวเอง ในขณะที่จิตแพทย์สาวตกใจกับคำแนะนำของแพทย์รุ่นพี่ อันเบิร์ตก็ได้กระโดดตึกฆ่าตัวตาย ตามรูปวาดของแมนนี่ที่สื่อถึงการตายครั้งที่สอง จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มาริแอนเธอก็เริ่มหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่เธอไม่อยากให้เกิดขึ้น มันได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อแฟนหนุ่มของเธอได้จมน้ำตายจริงๆ ในตอนนั้นเจ้าหน้าที่พยายามกู้ร่างของเขาขึ้นมา ซึ่งก็เป็นไปตามรูปวาดของแมนนี่ มาริแอนที่ได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอรับไม่ได้จนสติแตก และบุกไปชิงตัวแมนนี่ถึงบ้าน เพราะเด็กชายลึกลับคนนี้ปั่นหัวของเธอจนไม่เหลือชิ้นดี และไม่ว่าเธอจะคัดค้านความจริงจากแมนนี่ขนาดไหน แต่เด็กชายก็นิ่งเฉย และบอกเพียงว่าเขาคือพระเจ้า ในตอนนี้มาริแอนกลายเป็นคนเสียสติ เธอใช้ปืนขู่เด็กชาย เพื่อขอชีวิตที่สงบสุขของเธอคืน แต่แมนนี่ที่ได้ฟังกลับทำหน้ากวนส้นตีน ทำให้จิตแพทย์สาวคนนั้นตัดสินใจลั่นไกใส่เด็กชาย จนทำให้เขาตายในที่สุด หลังจากนั้นเธอก็ลั่นไกใส่หัวตัวเอง ตามรูปที่แมนนี่เคยวาดเอาไว้ หลังจากที่ภาพตัดไป มาริแอนก็ได้สติขึ้นมาณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งหลังจากประสบอุบัติเหตุพร้อมกับสามีและสามีของเธอก็ยังไม่ตายทุกอย่างที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เธอรู้สึกว่ามันเป็นแค่ความฝันแต่ความฝันที่ว่านั้นมันก็เหมือนฝันที่เกิดขึ้นจริงมากๆและเธอก็ได้เล่าเรื่องความฝันนั้นให้กับสามีฟังอย่างน่าตื่นเต้นสามีของเธอก็เลยเอ่ยปากว่าวันหยุดนี้จะพาเธอไปเที่ยวสกอตแลนด์สักครั้งในชีวิตมาริแอนที่ได้ฟังก็ยังคงตราตรึงกับฝันประหลาดของตัวเองเมื่อเป็นเช่นนั้นเธอจึงโทรหาคีเรนชายที่เธอเคยเจอในฝันและพอปลายสายคือเคเรนจริงๆมันก็ทำให้เธอรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากชายหนุ่มบอกว่าตนเองนั้นมีตัวตนอยู่จริงแต่เขาก็ไม่รู้จักเธอจิตแพทย์สาวที่ได้ฟังก็รีบมุ่งหน้าไปยังสกอตแลนด์ในคืนนั้นเลยโดยไม่ฟังคำทักท้วงของสามีณสกอตแลนด์มาริแอนเข้ามาทักทายเพื่อนร่วมงานที่ได้เจอในฝันแถมดร.อันเบิร์ตตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ทว่าทุกคนนั้นกลับจำเธอไม่ได้หลังจากนั้นเธอจึงเข้าไปยังห้องเก็บเอกสารเพื่อหาข้อมูลการรักษาของเด็กชายเพราะถ้าทุกคนมีตัวตนเด็กชายแมนนี่ก็ต้องมีตัวตนและในห้องเก็บเอกสารนั้นมาริแอนก็ได้พบกับแมนนี่อีกครั้งซึ่งนั่นก็ทำให้เธอรู้ว่าเธอยังอยู่ในการควบคุมของเด็กชายและที่ผ่านมาก็เป็นเพียงการทดสอบเท่านั้นแมนนี่บอกกับมาริแอนให้เปิดดูแฟ้มเอกสารที่อยู่ตรงหน้าซึ่งมันเต็มไปด้วยกระดาษที่ว่างเปล่าทว่าท่ามกลางกระดาษเหล่านั้นก็มีรูปภาพใบหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่ามีคนคนหนึ่งตายด้วยภัยธรรมชาติต่อจากนั้นเธอก็ได้รับสายจากเพื่อนร่วมงานในปัจจุบันและเธอก็ได้รู้ว่าตอนนี้สามีของเธอนั้นถูกพายุพัดถล่มจิตแพทย์สาวได้แต่ขอร้องอ้อนวอนให้เด็กชายหยุดการกระทำนั้นเพราะตอนนี้เธอแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมหลังจากนั้นเธอก็ได้สติขึ้นมาอีกครั้งในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่มีแมนนี่อยู่ด้วยเธอไม่ต่างอะไรจากคนบ้าเพราะถูกเด็กชายปั่นหัวแต่สุดท้ายแล้วเธอก็คิดขึ้นมาได้ว่าทุกอย่างไม่ได้เกี่ยวกับเธอมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเธอตั้งแต่แรกมันเกี่ยวกับแมนนี่ต่างหากต่อจากนั้นเธอก็ได้มาพูดคุยความรู้สึกกับจิตแพทย์คนหนึ่งเพราะตอนนี้เธอเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างแล้วแมนนี่เป็นเด็กที่เคยมีชีวิตงดงามราวกับความฝันแต่แล้ววันหนึ่งความสุขนั้นก็ถูกพรากไปหลังจากที่พ่อของเขาประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต6 เดือนต่อมาแม่ของเด็กชายก็ฆ่าตัวตายนั่นจึงเป็นปมในใจที่ทำให้เด็กชายโทษตัวเองมาตลอดมันเป็นเรื่องที่แย่มากสำหรับเด็กคนหนึ่งหลังจากแมนนี่ได้รับการอุปการะจากแม่บุญธรรมเขาจึงปิดกั้นตัวเองและไม่พูดกับใครอีกเลยเด็กชายจึงกำจัดความกลัวและความทุกข์ของตัวเองด้วยการวาดรูปเพื่อหนีเข้าไปยังโลกที่ควบคุมเองโลกที่เขาเป็นพระเจ้าและมาริแอนก็ไม่มีตัวตนตั้งแต่แรกทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความจริงเพราะเธอเป็นเพียงจินตนาการของแมนนี่เท่านั้นจากคำพูดของมาริแอนทำให้แมนนี่หลุดพ้นจากความทุกข์ของตัวเองและเปิดใจรับครอบครัวใหม่เพื่อที่จะเริ่มชีวิตใหม่ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลง ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ช่อง MalagorMan ขอแนะนำเลย แอดไลน์ไปที่ @nftrader อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ